九つの世界と表と裏、どこだって追跡可能だから、極上の獲物がいる場所なら飛んでゆくさ。標的に決めたトレジャー。
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับเขียนเลิฟทอยและเด็กชายชิวๆเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็เราจะมารีวิว TOYA Drink Kamen Rider V สอง นะครับ เป็น Toya Punch หรือน้ำพันช์อีกเช่นเคยนะครับ เอ่อจะเป็นลาย Kamen Rider V สอง ตอนนี้ก็ได้มาเพิ่มอีกลายนะครับพรีเซนเตอร์วันนี้ของเราก็คือ แทนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ Black อาร์ เอ็กซ์ อ่า จะเป็น Kamen Rider Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับ คือช่วงนี้ อาจจะขออภัยนะครับที่อาจจะลงคลิปช้าไปหน่อย เพราะว่าช่วงนี้มีสอบเยอะนะครับ เรียนก็เรียนหนักหน่อย ก็เข้าใจกันนะ ขอ ขอ ขอความเข้าใจ ขอให้เข้าใจกัน แล้วก็อาจจะมาช้าหน่อย แต่ก็จะ จะก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองทานกันเลยนะครับ แก้วโดเรมอนก็ยังหาไม่เจออีกเช่นเคย ก็ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าแม่เอาไปเก็บไว้ไหนนะครับ ก็จะมาดื่มกันเลยนะครับ ส่วนพรีเซนเตอร์ก็หลบไปสิครับ เออ มาเปิดกันเลยแล้วกัน น้ำพันช์ รสชาติเยี่ยม เออ ดูกันสักหน่อยแล้วกัน ดูรายละเอียดของลาย อันนี้ก็มันจะน้ำละลายไปหน่อยนะครับ ก็ขออภัยนะครับ แต่ก็ อ่า ไอ้นี่จะให้เขาใช้นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลของ Kamen Rider วี สอง นะครับ ว่า ผู้แปลงร่าง คิมอนจิ ฮายาโตะ นะครับ ช่างภาพอิสระที่มีความสามารถในศิลปะการต่อสู้ ทั้งวิชายูโดและคาราเต้ ถูกองค์การจ็อกเกอร์จับตัวไปผ่าตัดให้เป็นมนุษย์แปลงมัสไรเดอร์ แต่ฮอนโกทาเคชิหรือ Kamen Rider วี หนึ่ง ได้มาช่วยเขาเอาไว้ก่อนที่จะ โดนล้างสมองนะครับ ก็เลยกลายเป็นผู้พิทักษ์ความดีไป มาเปิดเรื่องมาเลยครับ เนื้อหาพอละ เนื้อหา TOYA Drink ก็ไม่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 ทบทวนกันมากนะครับ เหมือนเดิมเซเว่นซื้ออยากซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นกระป๋องละยี่สิบบาทเลย นะครับ แล้วก็คงจะดูกันมาหลายคลิปแล้วล่ะ ก็คงจะรู้กันดีแล้วนะ มาดื่มไปพร้อมๆเลยครับ วันนี้ให้ guest หรือแขกรับเชิญของเราเป็นผู้ดื่มนะครับ อ่า เปิดก่อนเลยครับ โอ้หกครับหกหก ทดสอบเป็นไงบ้างครับดื่มแล้ว เป็นไงบ้างครับรสชาติอร่อยไหม
อะไรครับ
โอ้โหเออเด็กนะครับเด็กอร่อยไหมครับ
อะไรครับ
อร่อยทุกอย่างครับ
อะไรทุกอย่าง
ครับเราจะมาดื่มกันเลยนะครับอืม
เอา
มา สักแก้ว กระป๋องนึงนี่คุ้มมากครับ
คุ้มมาก
อิ่มเลย กินคือกินกระป๋องนึงแล้วนี่อิ่มอิ่มยาวเลยครับ
ยาว
มันมันเยอะมาก
เยอะมาก
ก็อิ่มอะครับอิ่มเลย
ก็เอ็มละขอเด็กกินมั่งเลยครับเอา
อ้าว
หมด
ขออภัยนะครับ ลืมให้เด็กกิน
อันนี้ อ่ะ
อ่า
เอา
มีมี request นะครับมีคน request บอกว่าอยากให้กินอีกกระป๋องหนึ่งนั่นก็คือน้องชายครับพอดีเมื่อกี้ลืมให้กินไปรอนรอบสอง กระป๋องหนึ่งเลยแล้วกัน ถ้าให้ผมเดาเนี่ยก็แสดงว่า
อืม
ที่ลายที่เหลือที่ผมยังไม่มีตอนนี้ก็คือ Kamen Rider Amazon นั่นหมายความว่า Amazon ต้องเป็นพันช์ เป็นทอยาพันช์แน่นอน เอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับทอยาสปิริตเป็นน้ำองุ่นนั่นเอง
น้ำผงหุ่นเด็ก
คงจะเป็นน้ำองุ่นนะครับหาให้น้องดื่มกันเลย น่าเสียดายนะครับเราน่าจะเอาหลอดกินมา หยดติ๋งๆเลยครับเด็ก
หยุด
เดินกันไปอีกทีนะครับ
หมดแล้วยังครับ
โอ้โห เออ ท่านก็จะเห็นนะครับว่า หมดแล้วท่านก็จะเห็นนะครับว่า แสงในการรีวิวของเราเนี่ย มันดูน้อย มันดูมืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า
อันนี้มันหนัก
ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามันเป็นฤดูฝน ฝนมันก็ ย่อมเยอะ ตกบ่อยเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเป็นห่วงท่านผู้ชมทุกๆท่านเหมือนกัน ก็รักษาสุขภาพอย่าตากฝนนะครับหรือถ้าจำเป็นต้องตากเนี่ยก็กินยาซะ นะครับช่วยความแข็งแรงของสุขภาพร่างกาย
เลยที่นานมั่งครับ
เหลือ เหลือแค่นี้แล้วครับเอาให้หมดเลยแล้วกันมาช่วยกันนะครับ
เลยที่นานมั่งครับ
ก็หมดแล้วนะครับ
กาดที่นานมั่ง
อร่อยถือว่าอร่อยเลยกินกันจุใจเลยสำหรับTOYA Drink ในวันนี้ ก็ หมดไปแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็จบ สาระเพียงเท่านี้แหละ สำหรับใครที่อยากซื้อนะครับเหมือนเดิมเลยในราคากระป๋องละยี่สิบบาท หาซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับแล้วก็ร้านมินิมาร์ทช่วงนี้ก็น่าจะออกแล้วล่ะ ร้านร้านมินิมาร์ทร้านโชห่วยอะไรก็น่าน่าจะออกแล้วล่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมผลงานของผมนะครับ การรีวิวครั้งต่อไปเราจะมีของเล่นอะไรมารีวิวนั้นโปรดติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
の中小さな星生まれるみたいに制御不能熱い炎戸惑いを焼き払い昨日までの感覚忘れさせる No one ever knows 僕の音どこまでも進化するまだ知らない自分が目覚めてくスーパーノヴァ。